สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าครับ มื้อนี้ว่าสิกลับบ้านครับพี่น้อง เพิ่นควักให้รถมาเกี่ยวข้าวให้ครับ นาหล่าซั่น เขามาเกี่ยวไว้แล้ว แต่เขาบ่เกี่ยวให้แม่ซั่นครับ ละโตนกันครับ ก็เลยมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาให้ มีอยู่ประมาณ 2 ไฮ่เส้นมั้งเนี่ย เป็นอย่างไรอาจารย์ยุ้ย ใส่บ้านเสร็จแล้วครับ โชว์ดีละ 5 นาที โชว์หลาย เข้านอนสลับยืนครับ นาแม่ ซอยแม่แน่ล่ะ ซอยแม่แน่ล่ะ ซั่นว่า เข้ามาก็บ่เกี่ยวให้แม่ซั่น ข้าวกรอบแล้วครับ ไป หนึ่งแปลงครับ บิ้งน้อยครับ บิ้งน้อย นาบิ้งน้อย นาสำหรับคูโบต้าครับ แต่ว่าละโตนซาดกันครับ เลยมาเกี่ยวให้เรา ขอร้องให้มาเกี่ยวให้ท่านบ้าง นาบิ้งน้อยครับ นาบิ้งน้อย เป็นอย่างฮ้องน้อยอย่างเนาะ ครับ มาเก็บหม่องเหยียบดีครับ เรียบร้อย <laughs> เอาเบอร์ 19 มา เบอร์ 19 มา เดี๋ยวเบอร์ 19 มาขายก่อน บ่เช็คน็อตเว้ย อาจารย์ก็ได้ แรงอย่างเดียวนะ
ไปไกลก็จะไม่ถ่ายแล้ว
อาจารย์ยุ้ยคำเบ้าเนาะ มีแต่คำเบ้าเว้ย บ่เช็คน็อตเช็คนางเลยเว้ย ครับ ธรรมดาของเหล็กดิ้นครับ รถใหญ่ สับแรงครับ สับแรง สับอย่างเดียว สายสับอ่ะ พอแล้ว พอลูกปืนเข้าไปไม่ต้องออก อาจารย์ มีปัญหาเล็กน้อยครับ น็อตหลุดเสีย แรงโพด เอาโฟมนำปิดไว้ก่อนนะ โฟมมาอันใส่ทากาวปิดไว้ก่อน เห็นบ่ มีบ่ละน็อตอะ
กินเข้าไปไหนข้าวกล่อง
มึงอะไรกินเลยกะ ซอกินเจียง
กินไม่เหลือ
ไอ้ห่าอย่างนั้น เดี๋ยวเฝ้าคัน เกิดจากหยังนี่ เกิดจากคนขับรถบ่มืนตาบ่ <laughs> มืนตาหาแต่แนวกินนะ น็อตบ่ขันนะแค่
เนี่ย ไวโพดอะ เออ
เห็นแนวกินฮ้องกากๆ
ไอ้บ่ได้ดอก เล็งไว้ เดินไปแล้วก็นึกว่ายังเห็นอยู่
อันพี่เขา ฮะ
กล่องหนึ่ง
กินหมดยังไงวะ
กินจนที่บ่เบิด มันเหลือห้า เหลือแต่กล่องโฟมมันไปสองกล่องมัน
ผมงึดอยู่เลยนะ งึดเจ้าของเนี่ย
มึงงึดดอก เอาแล้วดี เสียบอยู่เลยเนาะ
เอาดีอยู่ เสียไปเลย เงินมา
เนี่ยมันหลุดอีกเลย
มันบ่หลุดจากข้างในเนี่ย แต่ว่ามันหลุดจากข้างนอก
บ่หลุดดอกอันนั้นน่ะ น็อตมันหลุดเสีย
โอ้ย มันแรงโพด มันมาถอย ถึงว่าน็อตท้ายเคียงออกหมดเนาะ
38 วันนะผมคำบอก หินก็ใส่ให้นี่ นั่งอยู่ล่างว่าเป็นหนาแต่เดี๋ยวปั่นแต่รถ เบิ่งแต่รถอะ
นี่
บ่ได้เกี่ยว มึงไอ้เกี่ยว มึงลงรถมึงก็เบิ่งก่อนได้ไหม รถเจ้าของก็เบิ่ง ของกูเบิ่งแต่อีแตนกูบ่แฮงแล้ว
คันผมบ่เกี่ยวเจ้าบ่ได้เงิน
ได้คือเก่าล่ะ
บ่ได้ดอก
เดี๋ยวพอคันน่ะเดินกูก็ไปหาเขาคือเก่าล่ะ
ไปแต่ไป ไปเรื่อยๆ
น็อตมันคายออกเป็นเตียวเลย
มันหลุดแต่รถอะ หายอะรถอะ
น็อตสองตัว หัวน็อตเป็น 10
สองจุดอะ
โอ้ แล้วคนทางไว้เห็นแล้วด้วยนะ ทางข้าม